ไอโอ๊ตช่วงนี้แบบมึงคิวมึงทำงานแบบทุกวันเลยปะ
เดี๋ยวนี้ว่างนิดๆหน่อย
คือตอนเนี้ยกูอะทำทำ YouTube เว้ยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเว้ยโอ๊ต
ๆอ๋อได้ดิ
เออแล้วคราวเนี้ยกูก็เลยแบบว่าอยากชวนมากูอยากแบบคุยกับคนคนที่แบบมีชื่อเสียงชอบคนที่แบบดูบอลจริงเล่นบอลจริงๆด้วยไงนี่คือมึงแบบตรง target เลยอะก็จะคุยแบบเรื่องแบบฟุตบอลชอบยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้โอเคนะ
โอ๊ตได้เลย
เฮ้ยอเล็ก
ครับพี่
อยากชวนอเล็กมาเตะด้วยหรือว่าชวนมานั่งคุยกันเรื่องฟุตบอล
ได้เลยได้เลยพี่พี่จะไปทางบอลเลยใช่ไหม
โอเคปะ ใช่ใช่ไปทางบอลเลยแล้วก็แบบสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็แบบเหมือนให้โอกาสน้องๆพานักฟุตบอลทีมชาติไปเจอเขาอยากเจอใครอะไร
จะท
feel เนี้ย
ำพี่บอกมาเลยเมื่อไหร่วันไหนผมไปได้หมดเลย
โอเค
หาวันเสียบได้เลยพี่
ได้น้อง thank you มาก
ฮัลโหล
อะไรทำไมมีอะไรกัน
เป๊กเป๊กเรื่องรายการที่กูเคยเล่าให้มึงฟังไง
ว่าไง
เออ
กูทำไก่ปัดอะที่เกี่ยวกับฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบไปคุยกับอ่าดาราคุยกับเซเลบที่แบบชอบเตะบอลอะไรเงี้ย
เออที่รู้เรื่องฟุตบอลที่ดูบอลอะไรอย่างเงี้ย
พ่อกูล่ะ
โอ้
คุยกับพ่อ
ยโอ้โห
ดาราเซเลบเพราะมึงเป็นนักบอลทีมชาติ
อ๋อได้ดิ
อย่างนั้นได้แล้วนะ
เอ่อได้เนี่ยคือยังไงเนี่ยคือมันสมมติว่ามันมันถ่ายเกี่ยวกับแค่คุยเฉยๆเหรอ
ไม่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 อันนี้ไม่ได้ถ่ายคือถ้ามึงว่างสักชั่วโมงเนี่ยกูฝากไปกดไลค์เพจให้กูหน่อย วันไหนว่าง
ไม่ถ้าถ้าว่างจะชวนไปเตะบอลใต้ทางด่วนกับเด็กๆเตะบอลด้วยสนุกด้วยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนิดๆหน่อยๆเออเป๊ก
เดี๋ยวเจอกัน
ตามนั้นตามนั้น
เออ
thank you เออ
thank you เจอกัน
เออเออ